เสียงเพลงดังไหมครับ เสียงเพลงเข้าเข้าคลิปไป <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ ก็มาพบกับพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีวัตถุมงคลมาเผื่อจะมีพี่ๆที่สนใจที่ชอบนะครับ ที่ศรัทธาในปฏิปทาศรัทธาในวัดปฏิบัติศรัทธาในจริยวัตรของหลวงปู่หาสุภโร แห่งวัดป่าสักวัน อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ โอ้เสียงเพลงดังเรื่อยๆนะ <laughs> เขาแห่บุญพเวทกันนะครับ <laughs> ช่วงนี้ <laughs> แห่บุญพเวทกันแห่เงินต้นเงินนะแห่กันหลอนนะเสียงดังสักนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงเพลงมันเข้าไปในกล้องหรือเปล่า วันนี้ก็คือได้พระปิดตามาครับ พระปิดตารวยทันใจนะครับ พระปิดตารวยทันใจของหลวงปู่หาสุภโร เป็นเนื้ออัปปาก้า แห่งวัดป่าสักวันครับ นี่ครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าท่านปลุกเสกนะครับ ปลุกเสกอย่างเข้มขลังเลยนะครับอ่าตามที่ท่านได้ปลุกเสกวัตถุมงคล องค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ ปิดตารวยทันใจ สร้างล้อพิมพ์ของหลวงปู่หมุนทิตะสีโลคล้ายๆกันอ่าทำคล้ายๆกันครับ มียันนะยันอะไรเนี่ยครับ ผมก็อ่านไม่ออกเนาะนะครับนะโอ้จำปีสร้างไม่ได้ต้องขออภัยนะครับจำปีสร้างไม่ได้นะครับจำปีสร้างไม่ได้ แต่เนื้ออัปปาก้านะครับ องค์นี้อัปปาก้านะครับ อัปปาก้านะครับ นี่ครับ ฟังเพลงไปด้วยนะครับ <laughs> อ่าอัปปาก้านะครับ ปิดตารวยทันใจนะครับ สวยงามมากนะครับ ดูครับ ขนาดก็เล็กพอดีนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่ใหญ่มาก จะตอกโค้ดคำว่ารวยนะครับ รวย แล้วก็จะมีโค้ดตรงนี้อีกเป็นฐานน่าจะเป็นโค้ดดอกจันหรือเปล่า และจะมีหมายเลขไทย อ่า เลขไทยตรงนี้ตรงไหนเนี่ย อ๋อ น่าจะอยู่ทางนี้นะ น่าจะหนึ่งสี่สี่ครับ หนึ่งสี่สี่ โค้ดหนึ่งสี่สี่นะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่าหลวงปู่หาสุภโรนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพระปิดตารวยทันใจนะครับ ปิดตาปุ้มปุ้ยแน่พอดีมากเลยนะครับแหมวันนี้กล้องเป็นใจนะครับ กล้องชัดชัด <laughs> บารมีหลวงปู่บารมีหลวงปู่อยากให้นะพี่ๆที่ศรัทธาได้เห็นนะครับ เนี่ยสวยงามมากนะครับ เป็นพระที่น่ารักนะครับ เนี่ยมาพร้อมกล่องเลยนะครับ สีเขียวเหนียวซับซะด้วยนะครับ นี่ <laughs> พูดอะไรก็เข้าล็อกไปหมดเลยสบายลงคลิปโซวาน <laughs> เสียงเพลงดังขึ้นนะ นะครับ หลวงปู่หาสุภโรนั้นท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานครับเป็นพระที่มีอภิญญาญาณครับ ที่ผมนำมาลงคลิปอยู่บ่อยๆก็จะเป็นพระขุนแผนพรายแม่ศรีนวล ก็จะ นำมาลงคลิปอยู่เรื่อยๆถ้าได้มาใหม่นะครับถ้าได้มาใหม่ ตอนนี้ก็มีผู้เช่าบูชาไปหมดแล้วนะครับยังไม่ได้มาเพิ่มนะครับ อ๋อเหลือเนื้อธรรมดาอยู่สององค์นะครับอ่าเหลือเนื้อผงงาช้างกับเนื้อว่านร้อยแปดนะครับ เมื่อกี้ได้ชุดทองคำมาสองสามองค์นะครับก็มีผู้ศรัทธาเช่าไปเนาะสำหรับพรายแม่ศรีนวลพรายก็คือพรายจริงๆนะครับมีความเข้มขลังโอ้โห องค์นี้สวยงามครับดูฮะ สวยงามมากจริงๆนะครับนี่ฮะเป็นพระดีนะครับเป็นพระที่เป็นพระที่มีชื่อเสียงนะครับ ลูกศิษย์ในสายของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับแล้วก็ท่านได้ไปศึกษาธรรมะกับพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรแห่งวัดถ้ำขามอีกด้วยนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐานนะครับเนี่ยเป็นพระที่มีอภิญญาญาณ เห็นไหมครับ โอ้โห นี่ฮะ สวยงามนะครับหากพี่ๆชอบหรือสนใจก็ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปดเป็นเบอร์โทรของผมเหมือนเดิมนะครับเป็นเบอร์โทรของผมเหมือนเดิมนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปดเป็นเบอร์โทรของผมนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับนะอัปปาก้านะครับอัปปาก้านะครับหากชอบและสนใจทักกันเข้ามานะครับสวยงามมากพร้อมกล่องนะครับหลวงปู่หาสุภโรแห่งวัดป่าสักวันอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนื้ออัปปาก้านะครับนี่ฮะสวยงามครับ สวยงามมากนะครับนี่ครับนี่นะครับพุทธคุณนั้นต้องตามชื่อรุ่นแน่นอนปิดตา รวยทันใจนะปิดตารวยทันใจนะครับ โอเคครับถ้าชอบทักกันเข้ามานะครับพี่ๆนะครับเสียงเพลงดัง วันนี้พบกันเท่านี้นะครับสวัสดีครับ